ครับ สวัสดีตอนเช้า กินข้าวไปเฮ็ดงาน บ่มีหยังหลาย
มีเมนูอะไรบ้าง
ป่นปลาทู
เป็นตาแซ่บแท้พ่อใหญ่ เบิ่งผักแหน่ค่ะ
กับผักทำนี่ละ
มีผักหยังแหน่พ่อใหญ่
มะเขือลวก มะเขือต้ม มะเขือสด ดอกมะลินไม้ มะลินไม้ หน่อไม้ต้ม ลวกดอกแค
มีแต่
หมากแข้งคืน เนื้อแซ่บอะ
แต่ผักแซ่บๆ มื้อนี้
กินจำนี่ล่ะ
แต่แซ่บ
หนูกินข้าวไหม ปลาทูทอด มาทอดปลาทูให้
กินข้าวกับพ่อจ๋าลูก
แซ่บ เข้ากัน ป่นปลาทู
กินข้าวนำกันเด้อจ้า เอิ้นกินข้าวคือเก่า
คือเก่า
มื้อนี้
กินมื้อเช้า
กับข้าวบ้านๆ เฮา ตำน้ำพริกปลาทูกับผักลวกผักสด มีหน่อไม้ต้ม ผักก็เป็นตาแซ่บ มีแต่ของมักเลยผักกับปลาทู
แซ่บตัว ขาดบักถั่ว
ถั่วบักแตงก็มีเด้
แซ่บเข้ากัน มะเขือ เขือกับพลอย
กินหยังก็แซ่บหมดละเจ้าพ่อใหญ่ โอ้ ไหนพ่อจะลดหุ่นลูกวะ
ก็ลดทุกวัน
ตอนเช้าพ่อต้องกิน พ่อจะได้มีแรงไปทำงานลูก
พ่อไปทำงาน
กินข้าวในท่ามกลางหมอกเด้อค่ะ เพิ่นหมอก <laughs> เป่าก็อยากทั้งกินข้าว
ลวกดอกบักลิ้นฟ้า
ดอกบักลิ้นฟ้า เสียงบักเตยมาแล้ว
เตยขายหอม
เตยขายหอมมาขายแต่เช้าแท้
กินข้าวอะ เช้าเตย
เตยผู้ใด บักหล่ามากินข้าวมาลูกมา มากินข้าว
กินข้าวไป
นอนนี่ขนมแล้ว
มากินข้าว
ไปกินข้าวนำแม่ปางไปอย่าดื้อเด้อ
ปลาทู
ให้แกแน่
แกะให้ลูกเนี่ย กินแต่เช้าแท้ลูกขนมอ่ะ ฮะ
บูบ่ทันแห้ง เป็นไหน ถ้าฝุ่นหัวไป
กินหลายจั่งซั้นล่ะ กินแล้วไปนอนมันเลยบ่ย่อย อาหารบ่ย่อย แม่นบ่
ไหนตะบา
หลานพ่อใหญ่เตี้ยหน้าตาคือกันบ่
กินข้าวนำแม่บ่
เฮ็ดดีๆ ลูก เฮ็ดดีๆ
เบิ่ง หน้าตาคือกันกับพ่อใหญ่บ่ โอ้ย กินท่ามกลางสายหมอก
กวนเหมือ
มากินข้าวนำแม่ปางไป
กวน
มันไข่ดาวปะ
ลูกกับหลานบางแน่ ลูกกับหลาน
ไข่ดาว
อันนี้หลาน อันนี้ลูก <laughs> ลูกกับหลานส่ำกันเอ้ย กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กับข้าวตาแซ่บคัก เนี่ย อาหารบ้านๆ เรียกน้ำย่อย
แซ่บแล้ว
พ่อใหญ่เตี้ยว่า
อะไรมัน
เอ้า อะไรน่ะ เหลืองๆ น่ะ
ม่วง
ม่วงมาแต่ไส โอ้ย ไปไล่แน่ลูก มันเปื้อนหม่องนั่งแน่ลูก พ่อล้างให้เรียบร้อยแล้วน่ะ
เอาไปตะหึง
ไปไล่แล้ว กัปตันไปไล่แล้วลูก ไปจับ เดี๋ยวยายจะเอาตับให้กินเลย อาหารบ่ให้อ้วน พ่อใหญ่เตี้ยว่า กินน้ำพริกแหน่ มันสิบ่อ้วน เฮ็ดแต่ผัดๆ ทอดๆ เพิ่นว่า นี่จ้ะ